ดีใหญ่ติดสินบน 20 บาท
ครับ
เข็มขัดข้างหลังแชมป์อะไรครับ
อ๋อ เข็มขัดข้างหลัง
กินจุหรอครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ อยากดูนะฮะ
Battery 90%.
อ๋อขอโทษที อันนี้เป็นเข็มขัด เป็นสมัยช่วงอายุ 20 ต้นๆนะครับ คือ ชกมวย ทุกกติกา นะฮะฟังทุกกติกาทุกน้ำหนัก คือพี่เป็นแชมป์หมด คือได้แชมป์ทั้งหมด6เส้น นะครับอันนี้เรื่องจริงนะอันนี้เรื่องจริงก็คือได้เข็มขัดในนี้ทองจริงนะครับอันนี้ทองจริงอันนี้เพชรจริงนะเนี่ย W นี่คือเพชรแท้หมดเลยนะครับและเขียนว่าแชมป์นี่เห็นปะเขียนว่าแชมป์ และเข็มขัดหนักประมาณ10กิโลครับตอนนี้อันนี้หนัก10กิโลจริงๆนะ มันหมุนได้ด้วย นะครับ ก็คือเอาเข็มขัด6เส้นไปแลกมาเป็น1เส้นเพราะว่าไม่สามารถจะถือไปชกได้แล้วก็พี่ก็แขวนนวมเลย อันนี้จริงๆคือหลังจากที่พี่ได้แชมป์พี่แขวนเลยแล้วเข็มขัดเส้นนี้ก็ยังไม่มีใครมาแย่งชิงได้เพราะว่าต้องชนะทุกกติกาทุกน้ำหนัก และต้องได้แชมป์6เส้นมาก่อนถึงจะมา ท้าชิงกับพี่ได้ซึ่งในตอนนี้ในประเทศไทยยังไม่มี ต่างประเทศก็ยังไม่มีใครทำได้ นะครับ ยังไม่มีใครทำได้รถถังยังทำไม่ได้ทำอะไรไม่ได้จริงๆนาบิวยังทำอะไรไม่ได้ ก็พี่ก็ยังครองตำแหน่งอยู่แต่ถามว่าทำไมถึงทุกคนไม่รู้จักเลย ทุกคนไม่รู้จักเลยเพราะว่าอะไร เพราะว่าพี่ไม่อยากให้เปิดเผยตัวตอนพี่ ตอนนี้พี่ถามคนที่เคยดูตอนพี่ชกได้มันมีคนดูลองพิมพ์คำว่าจริงครับดิ จริงๆมันจะมีลองเนี่ยมันจะมีคนพิมพ์ว่าจริงครับจริง เพราะเขาเคยดู แต่ทีเนี้ยพี่ก็บอกว่าบอสชาตรีไว้ว่าผมไม่ต้องการออกสื่อนะเพราะว่ามันยากที่จะมีใครมาล้มแชมป์ผมดังนั้นคุณไปโปรโมทนักมวยรุ่นใหม่เถอะรุ่นอย่างผมเนี่ยไม่ต้องโปรโมทเพราะว่าผมมันถึงจุดสิ้นสุดแล้วผมก็ขอแบบ อยู่แบบชิวๆแล้วกันนะ ผมขออยู่ชิวๆแล้วกัน พี่ก็บอสชาตรีก็เห็นด้วยก็เลยเซ็นสัญญานู่นนี่นั่นกัน นะครับผมก็พี่ก็เลยเกษียณตัวเองใช่ตั้งแต่อายุ20อ่ะตั้งแต่ วันยังอยู่อเมริกาอยู่เลยอ่ะ นี่นะครับใครที่ถาม สวยไหมเข็มขัดสวยไหม สวยมากนะของจริงนะอันนี้ของจริงนะ ของจริงนะครับ อันนี้ของจริงนี่ของจริง ตั้งโชว์ไว้ไง เอาเดี๋ยวนะครับปอปออะไร Shopee 300ฟรีมีอยู่จริงอะไร อะไรอะ Shopee 300ส่งฟรี ไปหาได้เลยครับ Shopee 300อะคือก๊อป ยังไงก็ก๊อปคือไม่ใช่แน่นอนอะ อันเนี้ยสั่งทำพิเศษสำหรับพี่จริงๆ20ครับ20โดขึ้นจอนะ เข็มขัดมวยปั้มไม่ใช่หรอ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ เพชรแท้ครับ เขาพูดแอปอื่นแอปอะไร พูดแอปอะไร ไม่ได้พูดแอปอะไรเลยมีแต่แอปแอ ขอบคุณปอปอไม่ต้องปรุงนะครับส่ง14 Fluffy Heart นะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆเลยจากใจจริงนะฮะขอบคุณปอปอส่งอะไรเนี่ยหมอฮะ หมอยาบังตาเขมร นะครับขอบคุณใจส้มครับแม่อ่านดีๆไม่ได้จริงขอบคุณปอปอไม่ต้องปรุงนะฮะขันอีก5ใบนะฮะแล้วก็พวงมาลัยด้วยครับมันจะมาไหว้ใครครับนี่ ขอบคุณรู้อยู่สบู่ไทยครับหัวใจส้มนะฮะ SSIRMS นะฮะหัวใจส้มนะฮะ คือพี่จะอยู่ที่นี่นะฮะเพื่อรับปรึกษาปัญหาของทุกคน ใครมีปัญหาเรื่องราวความรัก เรื่องราวของชีวิต โดเนทมาได้ พี่จะรับฟังและพี่จะให้คำปรึกษาอย่างดีเยี่ยม นะครับผมทุกปัญหามีทางออกถ้าไม่มีทางออกก็ออกทางเข้าแม่งเลยนะครับผมมันเข้ามาทางไหนปัญหาเนี่ยก็ให้แม่งออกไปทางนั้น นะฮะ ทุกคนครับเหตุแบบนี้เนื่องจากตีเลือกเต้แล้วเต้ไม่ได้เป็นแล้วตีจึง ได้เชื้อเต้มาเต็มๆไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ โทรหาได้เปล่าครับ โทรหา โบ้สตรีมครับเดี๋ยวไปครับเดี๋ยวไปครับรอถึง25 นาที หนูอกหักค่ะเขามีเมีย OC แต่มาทำให้หนูรักทำไงคะโอ้โห แล้ว หนูต้องแยกแยะให้ออกครับว่า หนู เป็นได้แค่เมียเขาใน IC ครับหนูก็ต้องเป็นแค่นั้น นะเพราะว่า มันก็ต้องแยกกันเนาะมันก็ต้องแยกแยะกันเนาะ อยู่แค่นั้นก็อยู่ในที่ ที่หนูพอพึงพอใจ นะครับนะคะนะคืออะไร อุ้ยขอบคุณครับ NSRMS นะครับหัวใจดวงใหญ่มากขอบคุณมากครับขึ้นมาตรงนี้เลยมันขึ้นเลย hand heart นะครับขอบคุณมากครับ
ติดสินบน 20 บาท
ใช่ครับอย่าเอาใจลงไปเล่นนะ
พี่ระวังครับ
ครับ
TikTok ห้ามถือเข็มขัดมันผิดกฎชุมชนเรื่องขี้โม้ซุยขี้ขิงครับ
มันไม่มีกฎนี้นะครับ มันไม่มีกฎนี้นะอย่ามั่วนะครับ ขอร้องอย่ามั่วนะ อย่าใช้ใจลงไปเล่นอันนี้เรื่องจริงครับอย่าใช้ใจลงไปเล่นนะพยายามที่เอาแค่หอมปากหอมคอพอครับในเกมก็ส่วนในเกมแต่ส่วน OC หรือว่าอะไรมันก็ต้องมีชีวิตของตัวเองนะพยายามที่จะแบ่งแยกให้มัน ถูกต้องหน่อยนะ ชอบเพื่อนแม่ต้องทำไงพี่ตีเพื่อนแม่ เพื่อนแม่ เป็นเพื่อนของแม่ และเองก็ไปชอบ แต่ถามว่า กับคอนหวันวันไหนตรุษจีนน่าไปมากกับคอนหวันน่าจะเป็นช่วงเดี๋ยวบอกอีกทีนะฮะ คือต้องพูดตรงๆนะครับอันนี้พูดตรงๆนะความรักไม่เลือกเวลาเกิด ความรักไม่จำกัดอายุไม่จำกัดเพศ ไม่จำกัดสถานที่ไม่จำกัดเวลา การที่คนเราจะไปชอบคนอายุเยอะกว่ามันเป็นไปได้หมดหรือคนอายุเยอะกว่าจะมาชอบเด็กมันเป็นไปได้หมดอาจจะพูดจริงๆนะมันเป็นความรักกันนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เราต้องดูว่า มันมีแนวโน้มหรือมันมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่จะทำให้เราเนี่ย กับแม่ของเพื่อนกับเพื่อนของแม่เนี่ย มันลงเอยกันได้ เขาชอบเราไหมเพื่อนของแม่เนี่ยมีผัวหรือยังมีลูกหรือยังแต่ถ้าเขา มีผัวมีลูกแล้วเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้แล้วถูกต้องไหม การที่เราไปชอบเขาเนี่ยมันก็ได้แค่ชื่นชอบความเป็นผู้ใหญ่แค่นั้นแหละเองยังเด็กเองยังต้องโตไปเจอคนอีกเยอะ ดังนั้นน่ะ สงบอารมณ์ไว้ก่อนไอ้หนู สงบสติอารมณ์ไว้ก่อนไอ้หนู ไม่ดูนานหรอกขอบคุณมากฮะเดี๋ยวเราเจอกันนะฮะเราเจอกันที่นี่ทุกวันวันละ25 นาทีตอนนี้กี่นาทีแล้วทุกคนมีใครรู้ไหมเวลาที่ stream ไปตอนนี้ ขอบคุณเซฟครับ SNSV ฮะหัวใจส้มแล้วก็ป๊อปปูล่านะครับขอบคุณครับขอบคุณมากฮะ ผมอายุ20มีแฟน15ก็อย่างที่บอกถ้าคนมันรักกันหรือว่าอะไรเนี่ย มันเกิดขึ้นได้หมดความรักอะ ความรักมันเกิดขึ้นได้หมดจริงๆ ทุกคนเชื่อเหอะ มันมีข่าวอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น ไอ้หนูเนี่ย มันมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งอายุแค่ประมาณ18เองมั้ง ชอบ สาวคนหนึ่งอายุ38หรือ40นี่แหละคือรุ่นแม่เอาง่ายๆคือเขาชอบรุ่นแม่ และคนนี้ทำยังไงรู้ปะ สาวคนนี้เขาโสดเขาเป็นสาวโสดแต่เขาเป็นรุ่นใหญ่แล้วใช่ไหมแต่เขาเป็นสาวโสดไอ้หนุ่มเนี้ยชอบ แต่ผู้หญิงคนนี้ปฏิเสธบอกว่าเฮ้ยเธอมันยังเด็กไปเธอยังต้องเจออะไรอีกเยอะเรามันแก่แล้วเราคบกันไม่ได้หรอก ไอ้หนุ่มนี้ทำไงรู้ปะด้วยความที่มันรักจริงอะเชื่อไหมทุกคนมันพิสูจน์ตัวเองโดยการที่ว่า มันตั้งใจทำงานเก็บเงิน
ติดสินบน 20 บาท
อ่ะ
ขอบคุณที่พูดเรื่องนี้ ผม 40 ไปชอบเด็ก
เออ
8 ขวบ เดี๋ยวผมลุยเลย ถ้าโดนจับผมจะโพสต์คลิปคุณอ้างอิง
ขอร้อง อย่า เฮียกูต่อยแม่งเลย คุณชนชัยนะครับชนชัยนะครับส่งมาโอมิไหมครับโอมิที่นี่ได้ด้วยหรอโอมิที่นี่ไม่น่าได้มั้งคิดว่านะโอ้ยขอบคุณชนชัยครับ50ดอกกุหลาบนะฮะ ไอ้หนูเนี่ยทำไงรู้ปะ มันทำงานเก็บเงิน ไปกู้ ซื้อบ้านนะ เกิดเรื่องเกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นมันไปกู้ซื้อบ้าน แล้วมันก็เอาบ้านเนี้ยมาเป็นหลักฐานว่ามันจริงจังกับผู้หญิงคนนี้มาก จนผู้หญิงคนนี้ตกหลุมรักมันอายุ 38-40 เนี่ยนะตกหลุมรักไอ้หนุ่มวัย18เนี่ย แล้วทั้งสองเนี่ย และผู้หญิงอ่ะพาไอ้หนุ่ม18เนี่ย มาหาพ่อแม่ตัวเอง เพื่อที่จะทำการสู่ขอว่าเนี่ยคือแฟนหนูนะแล้วจะแต่งงานกันนะแล้วจะ คือมีบ้านแล้วนะเข้าใจไหมคือมันกู้บ้านผ่านแล้วนะ คือแต่เด็กอายุ18เข้าใจไหมคือมันเกิดขึ้นได้มันมีอยู่จริงมันมีอยู่ทั่วทุกมุมโลกฮะ ดีติน้องสวัสดีครับ แอบชอบเพื่อนยายทำไงครับพี่ตี stream ในม่วงครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในม่วง เอาโอเคตอนนี้เหมือนจะไลฟ์มาถึงครึ่งชั่วโมงแล้วฮะ เดี๋ยวเราจะเจอกัน ในม่วงนะฮะ ในม่วงนะฮะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันที่ค่ายดำอีก25 นาทีเพื่อปลดล็อกพี่จะได้ stream 2ช่องทางทุกคนจะได้ดูพี่แบบเต็มอิ่มเนาะทุกคนจะได้ดูพี่แบบเต็มอิ่ม ดูแบบทั้งวันทั้งคืนเพราะว่าพี่เป็นคนหนึ่งที่ stream ยาวนานมากเอาง่ายๆครั้งหนึ่งประมาณ 8-9 ชั่วโมงทุกคนดูพี่ได้ยาวๆและมันดูได้ทั้งแนวนอนแนวตั้งด้วยมันเจ๋งมากๆดังนั้นทุกคนอดใจรอนะครับอดใจรออีก2วันวันนี้วันแรกผ่านไปแล้วเหลืออีก2วันเพื่อปลดล็อกฟีเจอร์ถ้าพี่ปลดล็อกฟีเจอร์ได้ทุกคนจะได้ดูพี่ยาวๆ แน่นอน และพี่สัญญาแล้วพี่จะพูดเพราะๆจะไม่ทำให้ทุกคน ผิดหวังคือพี่โดนแบน7วันไป2รอบ อีกแป๊บเดียวคือกูจะบินแล้ว เข้าใจไหมคือพี่สัญญาว่าพี่ จะรักษากฎเพราะว่าพี่รัก TikTok มาก พี่รัก TikTok มากพี่รักคนดูใน TikTok มาก นะครับ รักคนดูใน TikTok มากจริงๆเดี๋ยวเราจะเจอกัน แน่นอน แต่ TikTok ไม่รักกูเลย ไม่รักกูเลย ไม่เล่น FiveM เราเล่นไม่ได้ครับยังเล่นไม่ได้ ยังเล่นอะไรไม่ได้เลยฮะ และหนูชอบพี่ไหมเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจีบกันในนี้เลยเหรอ ฮะต่อยเลยมาจีบกันข้ามหน้าข้ามตาเจ้าของช่องเกิน อยากทำน้ำหมากเพื่อนยายกระจายครับพี่ตีต้องเข้าหาแบบไหนโอ้ ปวดหัววะ ปวดหัวเว้ย ปวดหัวจริง ยอมจริง แง พี่ตีช่วยหน่อยด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มาช่วย วันนี้ก็เจอกันนะครับทุกคนประมาณนี้นะฮะเจอกันที่ค่ายม่วงนะฮะ เจอที่ค่ายม่วงนะได้สะดวก See you มันเริ่มครับพรุ่งนี้อีก2วัน ขอบคุณของขวัญทุกท่านด้วยนะครับรักทุกคนจริงๆของขวัญ นะฮะ รักทุกคนที่ส่งของขวัญจริงๆนะครับรักมากๆเลยขอบคุณมากๆนะฮะ เจอที่ม่วงนะจ๊ะ See ya มันลงยังไงวะ <laughs> มันไม่มีปิดมันไม่มีปุ่มปิด stop live ว่ะ มันลงไงวะ ไอ้มันลงไงอันนี้หรออ๋อโอเค See you ครับ see you see you รักทุกคนครับรักทุกคนครับบ๊ายบาย